เส้นทางการจราจรในเขตเทศบาลตำบลพบพระ ภาพถ่ายดาวเทียมของพื้นที่เทศบาลตำบลพบพระ เส้นสีเขียวคือถนนสายหลักเขตเทศบาลตำบลพบพระ สีเหลืองคือถนนเขตอบต.พบพระ และสีแดงคือถนนสายเลี่ยงเมืองเขตเทศบาลตำบลพบพระ ถนนสายเลี่ยงเมืองเขตเทศบาลตำบลพบพระ เราจะเห็นได้ว่าถนนช่วงต้น แตก ชำรุด และมีขนาดคับแคบ ส่วนถนนช่วงกลางเกิดการชำรุดเป็นบางจุด และถนนช่วงปลายเกิดการแตกชำรุดผุพังตลอดเส้นทาง ถนนทั้งสองช่องทางจราจรมีรอยแตกชำรุดเป็นทางยาว ถนนบางจุดจะมีบ่อหลุมและไหล่ทางที่เกิดการชำรุดแตกหัก เนื่องจากถนนสายเลี่ยงเมืองมีสภาพชำรุดและคับแคบ ผู้ขับรถบรรทุกส่วนใหญ่จึงเลือกที่จะสัญจรในถนนเขตชุมชน เพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุในขณะรถวิ่งสวนกัน ในขณะเดียวกันก็สร้างความเดือดร้อนให้แก่กลุ่มชาวบ้านที่มีบ้านเรือนติดอยู่กับถนนสายหลัก และก่อให้เกิดการจราจรติดขัดเป็นประจำ การจราจรปกติในเขตเทศบาลตำบลพบพระ ในแต่ละวันมีรถขนาดใหญ่สัญจรเข้าออกเขตเทศบาลตำบลพบพระเป็นจำนวนมาก โดยมีถนนที่เพียงพอต่อการสัญจรเพียงสองช่องทางเท่านั้น ซึ่งมีรถบรรทุกขนาดใหญ่เข้าออกถึงวันละประมาณ ห้าร้อย เที่ยวต่อวัน การจราจรในสภาพอากาศฝนตก เขตเทศบาลตำบลพบพระ ขอความอนุเคราะห์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาให้ประชาชนในพื้นที่เทศบาลตำบลพบพระ